หลังจากที่ Kia ได้มีการประกาศรุกตลาดรถ SUV กลุ่มพลังงานไฟฟ้า 100% ทาง Kia ก็ได้มีการเปิดตัวรุ่น EV9 EV5 และตามมาด้วย EV3 Concept โดย EV3 Concept จะเป็นรถอเนกประสงค์ขุมพลังไฟฟ้า 100% โดยมีตลาดเป็นกลุ่มวัยรุ่นระดับเริ่มทำงาน ที่เน้นสินค้าที่มีราคาจับต้องได้ และมีเทคโนโลยีและฟังก์ชันความสะดวกสบาย โดยตัว EV3 Concept ยังมีฟังก์ชันการชาร์จ Vehicle to Load จักรยานไฟฟ้า e-bike จากการพับเบาะที่นั่งแถวหลัง อีกทั้งภายในห้องโดยสารยังมีการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยจากเห็ดราที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ โดยทาง Kia คาดหวังว่ารุ่นเหล่านี้จะสามารถบรรลุยอดขายรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้า ให้มีส่วนแบ่งมากถึง 40% ของยอดขายทั้งหมดภายในปี 2030 หรือในอีก 7 ปีข้างหน้า ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ